สบายดีพี่น้อง ตอนตีสี่จ้าสวัสดีค่ะ ตายน้อย สวัสดีครับ ป้าตัวหน้าเต็มจอเลย แกมแกมไม่ได้ไปด้วย มาส่งจีซื่อ บกสสุรินทร์เนาะ ปู่กับย่ามาส่ง ตีสี่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่วันนี้เขาเปิดห้องน้ำ
แล้วก็เปิดตอนกลางวันมั้ง
ตอนนี้เขา เต็ม รอไม่ได้ต้องมาตอนนี้
ปู่กับย่ามาส่งพี่น้องจ้า น้องแก้มเป็นห่วงยายบ่ได้ไปด้วยจ้า ไปสีพลูคือเก่า
นี่มันว่าอะไร
ก่อนจะเข้าปราสาทแล้วว่าอย่างนี้
เข้าไปหาก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้ก็ตีสี่กว่าพี่น้องป้องไป อยู่ข้างในแม่น้ำมันเป็นน้ำเน่า เพื่อนรถก็จะนอนเหมือนกันเลยเนี่ย สุรินทร์มุกดาหาร มุกดาหารสุรินทร์
พระอาทิตย์ด้วย ดวงนั่นน่ะ รถด่วน นั้นน่ะ
อะไร
เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงดอง ย่าข้างบ้านเพิ่นให้เนาะ อันนี้คือกระต้มแม่ย่า
มันแดงมันดูแดงๆไหมอ่ะ
พี่น้อง
มาแล้ว
เออนี่ไงแปดหนึ่งห้าตัวนี้แหละ รถมาเลยพี่น้อง พี่น้อง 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 <coughs> มาแล้วจ้า แปดหนึ่งห้านี่ไง เดี๋ยวของมาลุง <coughs>
รับแต่ช่วย
ดู รถซันเทีย
ปู่ไปแล้วแกมแกม
ออกแล้วแล้ว
ตะเวนขึ้นทางพี่เนาะ <coughs> นั่งรถสองชั้นพี่น้องเอ้ย อุ้ยฝนตกบ่พี่เท็นเนาะ
ไม่
มี มีน้ำด้วยพี่น้อง
ไม่รู้
ฝนตกเหรอ
ไม่ใช่
หญ้าจนเขียว บ้านเขาเจ้าฝนตกพี่น้องเอ้ยนะหญ้าจนเขียวได้ เจ้าไถนาเรียบร้อยหรือว่าหว่านข้าวแล้วบ่จัก น้องพ่อลูกนะ ยายมันน่ะบ่ได้มานำพี่น้องจ้า เป็นห่วงยาย ขึ้นรถตอนตีสี่ มาลุ้นมาชมนะพี่น้องว่าสิฮอด มุกดาหารกี่โมงเนาะ ตื่นเต้นแรง นอนหญ้าจนเขียว อันนี้ก็เขาเจ้าหว่านข้าวแล้วนี่ <coughs> นี่เป็นบ้านละมุงเด้เขียวๆนี่เนาะ สวยงามมาก ถึงยโสธรแล้ว
เนี่ย
อยู่เฉยเลย ธกสยโสธร ประมาณเก้าโมงพุ่นแหละสิฮอดมุกดาหารเบิ่งไปแล้วนี่
หนึ่งร้อยโมง
เขาเจ้าลงเกือบเบิดแล้ว
อ่า
อำนาจอำนาจ ไร้สาระอย่างเดียว อำนาจเจริญ อำนาจนั่นก็เริงนกทาใช่ไหม อำนาจนั่นก็เริงนกทา เกือบแปดโมงแล้วมั้ง โอ้ย เขาเจ้าลงเกือบเบิดแล้วแหละ
มันนะเนี่ย
ยายไม่ผมน้องน้ำเก็บไว้
ของมันอันนี้
เก็บไว้ได้ดี ไปข้างๆสลบน้องน้ำ <coughs> น่าจะถึงประมาณเก้าโมงแล้วมั้งพี่น้องไปมุกดาหาร หิวข้าวหิวข้าว ตัวออกจากโมงมาเบิ่งก่อน <coughs> หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
เรากี่โมง
<coughs> เดี๋ยวก็ เก้าโมงสี่สิบห้ามั้ง กินข้าวถ่า คิวที่หาเฮาออก น่ะเพิ่นสตาร์ทรถอยู่ได้ <coughs> รีบกินลูก มา
อ้าวร้อน
<coughs> มากินข้าวลูกสองคำ
ผมนะ
มากินข้าวลูกสองคำก่อน
อืม
คิว กินวะเร็ว จ่ายแล้วร้อยหกสิบค่ากระเป๋า อืม <coughs> ข้าวเหนียวร้อนเหรอ
อันนี้กินเคยตัด
กินน้ำด้วย กินมาลุง เขาสตาร์ทรถรอด้วยเนาะ สวรรณเขตพี่น้องป้องปายเนาะ เพราะว่าวันนี้เฮาคิวสี่คิวห้าแล้วคนก็เลยบาง
อันนี้คิวที่เท่าไหร่
บ่ค่อยมีคนเลย
คิวแรกบอก
คิวแรกตั้งแต่หกโมงเนาะ วันนี้ก็เสียหลายเด้อพี่น้องถ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณเว้นทุกกำลังใจเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีจ้า